สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาผ่าไตกันครับ มานี่เลยครับ เริ่มจากไตเนี่ยครับ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับเม็ดถั่วนะครับ ซึ่งไตเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า ท่อไตนะครับ หรือว่า ureter นะครับทำหน้าที่ในการรวบรวมของเสียต่างๆที่ ไตเนี่ยกรองออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ส่งต่อไปยังกระเพาะปัสสาวะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หลอดเลือดแดงนะครับ ซึ่งหลอดเลือดแดงที่ส่งเข้ามาบริเวณไตเนี่ยครับ ก็จะเรียกว่า renal artery ครับ จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะหนานะครับ เห็นออกว่าเป็น artery นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หลอดเลือด vein นะครับ ซึ่งหลอดเลือด vein ที่ทำหน้าที่ขับเลือดออกจาก หัวไอ ออกจากไตนะครับ ก็คือหลอดเลือด renal vein ครับ ต่อมาเรามาดูภายในโครงสร้างของไตกันบ้างนะครับ ไตเนี่ยครับจะมีอยู่โครงสร้างอยู่ทั้งหมด 2 ชั้นนะครับ แล้วก็จะมีเยื่อหุ้มด้านนอกเรียกว่า renal capsule นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น renal cortex นะครับ หรือว่าเนื้อไตชั้นนอกนะครับ ส่วน renal medulla เนี่ยก็คือไตชั้นในครับ ไตชั้นในเนี่ยจะมีสีที่ค่อนข้างที่จะเข้มกว่าไตชั้นนอกครับ ก็คือจะเห็นเป็นลักษณะของคล้ายๆกับ เป็นกรวยเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผม อันนี้คือ renal medulla ครับ ซึ่งบริเวณ renal cortex เนี่ยก็จะมีท่อหน่วยไต หน่วยไตต่างๆนะครับรวมไปถึง renal medulla ก็จะมี ท่อหน่วยไตด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่ง หน่วยไตพวกนี้นะครับ ก็จะทำการกรองของเสียต่างๆ ที่มากับเลือดของเรานะครับ พอกรองของเสียเสร็จแล้วเนี่ยครับ มันก็จะส่งต่อมายัง renal pelvis นะครับ หรือว่ากรวยไตนั่นเองครับ พอได้เป็น renal pelvis เนี่ยก็จะคือเป็นปัสสาวะครับ ก็จะขับออกทาง renal ทาง ureter ครับ ก็คือ ท่อหน่วยไต เอ้ย ท่อไตครับ ตรงนี้ก็จะโผล่ออกมาตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ureter ครับ ซึ่งก็จะขับต่อไปที่กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ขับออกร่างกายครับ
ขอบคุณค่ะ